ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะผมวันนี้เรามาอยู่กับ NewzkungRider TV กับเกม cardfight vanguard zero อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวกับการแปลภาษาการ์ดของ อควฟอร์ซ ของบล็อกใหม่นะครับผมซึ่งชื่อบล็อกอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> โอเค เรามาเริ่มที่เกรดศูนย์ใบใหม่เลยนะผม เกรดศูนย์ใบใหม่นี้ไม่ติดชื่อสายอะไรนะผมก็คือ skill มันก็คือ กดไปช่อง rear guard นะผมเอา unit นะครับสู่ soul เลือก unit 1ใบบวก 3,000 จนจบ turn นะครับผมโอเคใบต่อไป นะครับ skill ของมันก็คือ อยู่บนช่อง rear guard นะครับผม ถ้า unit เนี้ย boost ให้ unit ที่มีความสามารถ limit break 4แล้ว hit หรือไม่ฮิตก็ตาม จบการต่อสู้นั้นปุ๊บเอาเข้า soul จั่ว1นะครับผม ตรงนี้ผมขอ พูดหน่อยนะครับผมคือ skill ตัวเนี้ย ผมไปพูดของตัวแคนไคโร่ผิดนะผมซึ่งมันเป็นตัวของตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต ชี้ก่อนตัวนี้นะผมพูดผิดนะครับผมคราวที่แล้วผมพูดว่า limit break 4คือจะต้องใช้ตอน limit break 4ใช่ไหมจริงๆแล้วคือ boost ตัวที่มีความสามารถ limit break 4นะครับผมผมต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผม กลับไปต่อนะครับผม ใบต่อไปนะครับผม skill ของมันก็คือ เมื่ออยู่ช่อง rear guard นะผมเอาอยู่นี้เข้าสู่ soul จากนั้นจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับผมทิ้ง1จั่ว1ง่ายๆนะครับ ใบต่อไปนะครับผม เกิดไปช่อง rear guard นะครับผมเมื่ออยู่ในนี้ boost แล้วถ้าเรามี rear guard ที่อยู่สภาพ rest อ่ะสภาพนอน1ใบหรือต่ำกว่าบวก 3,000 นะครับผมและตัวนี้ต้อง boost นะต้อง boost ก่อนแล้วก็ skill ถึงจะเกิดนะครับผมถึงจะบวก 3,000 นั่นเอง ใบต่อไป เป็นตัวสาย chain ride นะครับผมสาย Ripper ผมขออนุญาตเรียกว่า Ripper สาย Ripper แล้วกันเนาะ โอเค skill ของมันกับช่อง vanguard นะผมเมื่อมี unit ที่เป็นสาย Ripper ของมันนะที่เป็นเกรด1มา ride ทับมันเปิด top deck 7ใบค้นหาที่มี คำว่า ค้นหาเกรด2ที่เป็น Ripper หรือเกรด3ที่เป็น Ripper ขึ้นมือ1ใบนะผมจะเป็นเกรด2หรือเกรด3ก็ได้ขึ้น1ใบนะครับผมแต่ถ้าไม่เจอ call unit นี้เข้าลงช่อง rear guard นะครับผม จากนั้น skill ที่2นะครับผมกดมาช่อง vanguard นะครับเมื่อ unit ที่ไม่ใช่สาย Ripper ที่เป็นเกรด1มา ride ทับมัน call unit นี้ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับ โอเค เกรด1กันนะครับผม ผมขอเริ่มที่ PG นะผม PG ตัวนี้ไม่ติดชื่อสาย Ripper อะไรนะ ไม่ติดชื่อนะครับผม แล้วก็ไม่ติดเหมือนจะไม่ติดชื่ออะไรเลยนะครับผม ก็คือ skill ของมันก็คือ ถ้าเราจะตายหรือจะแพ้เนี่ย มี5 damage แล้วโดนตีปุ๊บ ถึงจะใช้งานได้ ไม่เหมือนของ PG เก่าที่จะป้องกันตอน damage 3แล้วโดน2 cri อันนั้นจะป้องกัน แต่ตัวนี้จะไม่ป้องกันนะครับผม ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้ใบไหนนะครับผม ใบต่อมาเป็นสาย Ripper นะครับผม Ripper เกรด1นั่นเอง skill ของมันก็คือ เมื่อถ้ามี Ripper เกรด0อยู่ใน soul บวกตัวนี้ 1,000 ตลอดทั้ง turn เราและฝ่ายตรงข้ามเลยนะ แล้วต้องยืนบนช่อง vanguard นะ โอเค skill ที่ 2 เกิดเป็นช่อง vanguard นะครับผม เมื่อมีการ์ดเกรด2ที่ไม่ใช่สาย Ripper ที่ไม่ใช่สายมันอะที่เป็นเกรด2นะ ride ทับมันปึ้ง เปิด top deck 7ใบ หา Ripper ที่เป็นเกรด2มา ride ทับนะครับผม ก็ถือทำให้สายติดง่ายเหมือนกันนะครับผม เป็นตัวที่ทำให้สายติดง่ายมากนะครับผม เมื่อถ้าหลุดสายนะครับ โอเค ใบเกรด1ใบต่อไป เกรด1ใบต่อไป skill ของมันก็คือ อ้าวผมผิดไปอ้าว <laughs> โอเค เดี๋ยวอ๋อมาใบนี้ต่อนะครับผม ผมกดผิดต้องขออภัยนะฮะ skill ของมันก็คือจะเกิดก็ต่อเมื่อจะอยู่บนช่อง rear guard ที่อยู่แถวหน้านะ ถ้าคุณมี rear guard ที่อยู่สภาพ rest 1ใบหรือต่ำกว่าบวก 3,000 นะครับผม ตลอดทั้ง turn ทั้งเราตลอดทั้ง turn เรานะ โอเคไป เปลี่ยนใบนะครับผม ใบต่อไป แมวน้ำ <laughs> กับช่อง rear guard นะผม rest unit นี้บวก 2,000 ให้กับ unit ไหนก็ได้ 2,000 นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวมันนะครับผม ต่อไปกับช่อง rear guard นะผม เมื่อ unit นี้ boost ให้ unit ที่มีความสามารถ limit break 4บวก 3,000 จนจบ battle นะครับผม จนจบการต่อสู้นั้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเค boost 9,000 นะครับผมให้กับตัว limit break 4นะครับ ต่อไปไปที่เกรด2กันเลยนะครับผม เกรด2ใบเริ่มแรกก็คือสาย Ripper ของเกรด2นี่เองนะครับผม skill แรกของมันก็คือกับช่อง vanguard นะผม ถ้ามี Ripper เกรด1อยู่ใน soul บวก 1,000 ตลอดทั้งเกมเลยตลอดเลยนะครับผม โอเค ใบที่2กับช่อง van เอ้ย skill ที่2กับช่อง vanguard นะผม เมื่ออยู่ในนี้โจมตี hit vanguard นะครับผม เลือก unit ที่เป็น rear guard 1ใบบวก 3,000 แล้วก็ ถ้ามีตัวมันเนี่ย ถ้าเป็น Ripper เกรด2อยู่ใน soul ด้วยนะ stand ตัวนั้นขึ้นมานะผม ถามว่า ดีไหม มันก็ดีนะครับผม แต่ก็ต้องมีตัวเนี้ยอยู่ใน soul ด้วยเช่นกันนะครับ ใบต่อไปนะครับ ก็เกิดเป็นช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผม counter blast 2ถ้าตีฮิต จ่ายค่า cost แล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับผม โอเค ใบต่อมาเกิดเป็นช่อง rear guard นะครับผมตลอดทั้ง turn เรา ถ้าคุณมี rear guard ที่อยู่ในสภาพ rest 1ใบหรือต่ำกว่าบวก 3,000 นะครับผม ก็ตัวตี 12,000 นั่นแหละครับผม ใบต่อไปตัวนี้ถึงจะเป็นระดับ rare แต่ก็เก่งนะครับผม เกิดเป็นช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ถ้าการโจมตีเนี้ยเป็นครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นั้น counter blast 1นะครับผม stand rear guard ของคุณ 1 ใบบวก 5,000 ด้วยครับผม จนจบ turn นะครับผม skill ที่ 2 เกิดเป็นช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมเมื่อ unit นี้โจมตีถ้าการโจมตีเนี่ยเป็นครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นั้น counter blast 1บวก 5,000 ให้กับ unit 1ใบนะครับผม จนจบ turn นะครับผมก็จะเป็น skill combo กันนะครับผม โอเค เกรด2หมดยังเอ่ยเหมือนจะหมดแล้วนะอ๋อยังโอเค ใบนี้นะผม skill ของมันก็คือตลอดทั้ง turn เราเกิดเป็นช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมถ้าคุณมี rear guard มากกว่าของคู่แข่งบวก 3,000 นะครับผม โอเคใบต่อไป เกิดเป็นช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมถ้าเรามี unit ที่มีความสามารถ limit break 4นะครับ unit นี้บวก 3,000 นะครับผม unit ที่ว่านี่คือจะเป็น vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม ต้องเป็นความสามารถ limit break 4นะครับผมโอเคเกรด2หมดแล้วไปที่เกรด3กันเลยนะครับผมเกรด3นะครับผมไปที่ระดับ common กันก่อนเนาะ skill ของมันก็คือเกิดเป็นช่อง vanguard นะผมถ้าอยู่limit break 4ถ้า unit นี้โจมตี vanguard นะครับผมบวก 5,000 นะครับผม skill ที่2เกิดเป็นช่อง rear guard ถ้า unit นี้โจมตี vanguard นะครับบวก 2,000 นั่นเอง ก็ ใช้ง่ายนะครับผมใช้ง่ายใช้ง่ายบวกพลังอย่างเดียวเลย <laughs> ต่อไปนะผม เกิดเป็นช่อง rear guard นะผมเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นะผมเลือก unit 1ใบบวก 3,000 นะครับที่ไม่ใช่ตัวมันนะบวก 3,000 นะครับ โอเค ใบต่อไปนะผม ระดับ rare skill เกิดเป็นช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard บวก 2,000 แค่นั้นนะครับง่ายๆเลยนะครับผมไป ใบต่อมาเป็นเกรด3 double rare นะครับผม ผมขออนุญาตอ่าน skill ที่ 2 ก่อนเนาะว่ามันสั้นกว่า limit เอ้ยไม่ใช่ limit break เกิดช่อง vanguard นะผม counter blast 1นะครับผมบวก 2,000 จนจบ turn นะครับผม skill ข้างบนเกิดช่อง vanguard limit break 4เมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard ถ้า rear guard แถวหน้าของคุณอยู่สภาพ rest counter blast 1บวก 3,000 บวกอีก1 critical จนจบการต่อสู้นั้นนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมใบนี้ถือว่าดี โอเค ใบต่อไปสายริปเปอร์เกรด3นะครับผม ริปเปอร์เกรด3 skill ผมขออนุญาตอ่านข้างล่างก่อนเนาะอ่านข้างล่างก่อน เพราะว่ามันสั้นกว่านะครับผม ถ้าเกิดเป็นช่อง vanguard นะครับถ้ามีริปเปอร์เกรด2อยู่ใน soul นะครับผมบวก 1,000 นะครับจะยืน 11,000 นั่นเอง นะครับผมจากนั้น skill ที่ 2 เมื่อการนี้โจมตี hit vanguard นะครับผมถ้า เรามี rear guard rest อยู่สภาพ เอ้ยอยู่สภาพ rest 3ตัวขึ้นไปนะครับผม เปิด top deck 5ใบ จากนั้นค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Ripper ขึ้นมือนะผมจะเป็นเกรด1เกรด2เกรด3ก็ได้นะ แต่แนะนำให้เอาเกรด3ขึ้นมือ เพราะว่าจะได้ skill อีก1 skill ข้างบนนี่ครับผม อ่านกันเลยนะผมกับช่อง vanguard นะผม limit break 4เมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard นะครับผมจะบวกพลังให้อีก 5,000 แล้วก็ได้รับ skill เพิ่มอีก1 skill นั่นเอง skill ที่ได้รับเพิ่มก็คือ เมื่อเกิดเป็นช่อง vanguard นะครับผม หลังจากที่อยู่ในนี้โจมตีเสร็จนะครับผม counter blast 2ทิ้งตัวเองจากบนมือนะครับผม stand rear guard ทั้งหมดนะครับผม ถือว่าดีนะครับผมดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ว่าปิดเกมได้นั่นเองนะครับผมตอน5 damage เนี่ยจะปิดเกมได้ดีมากเลยนะครับผม โอเค ใบต่อไป signature ของบล็อกนี้เลยก็ว่าได้ signature ของ อควฟอร์ซ ในบล็อกนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นตัว break ride ที่ทำให้ อควฟอร์ซ ติด meta นั่นเองนะครับผม ผมขออนุญาตอ่าน skill ที่ 2 ก่อนเนาะ กับช่อง vanguard นะผมเมื่ออยู่นี้เดียวโจมตีบวก 3,000 จนจบการต่อสู้นะครับผม ตีเฉยๆบวก 3,000 เลยนะครับไม่ต้องมี rear guard มากกว่าหรือต่ำกว่าอะไรด้วยนะครับผมถือว่าใช้งานได้ดี นะครับ ต่อมา skill ข้างบนนะผมเป็น skill ที่โกงเลยทีเดียว skill เกิดช่อง vanguard นะผม limit break 4เมื่อมี unit อื่นมาไล่ทับมันบวกพลัง 10,000 จากนั้น ให้ skill อีก1 skill skill ที่ได้รับก็คือกับช่อง vanguard นะผม เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับผมคู่แข่งจะต้องทำการทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับผมที่ไม่ใช่ PG นะครับผม ถ้าไม่สามารถทิ้งได้ การ์ดใบนี้จะบวก1 critical แล้วก็ ห้ามใช้ PG ด้วยนะครับผมถือว่าดีเลยทีเดียว ดียังไงผมขออนุญาตพูดเลยแล้วกันเนาะ ดีตรงที่มันใช้ combo กับตัว Ultimate Break ใบนี้นั่นเองนะครับผม skill ของไอตัวนี้ก็คือ skill คือว่ามันโจมตี counter blast 2นะครับผมบวก 5,000 บวกอีก1 critical นะครับผมจากนั้นถ้าจะใช้ PG จะต้องทิ้งการ์ดเกรด3บนมือ นั่นเองก็คือถ้าเราจะใช้ PG อ่ะเราแม่งก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมด2ใบเลยทีเดียว <laughs> ต้องทิ้งใบนี้ด้วยเป็น random ด้วยนะฮะ random ทิ้งด้วยนะ เราก็เอ้ยเราเลือกทิ้งได้เราเลือกทิ้งได้นะผม ก็จะโกงถือว่าโกงนะถ้าแบบช่วง late game อย่างเงี้ยเรามีการ์ดบนมือแบบสัก2ใบหรือ3ใบอย่างเงี้ย ใช้ยากเลยนะเราแบบถ้ายิ่งไม่มีเกรด3นี่ตายเลยนะผมพูดแค่นั้นแหละ โอ้โหถือว่าโกงนะครับผมทำให้ติด meta กันเลยทีเดียว โอเคครับผม ผมขออนุญาตไม่จัด deck ให้ดูนะผมเพราะว่า อควฟอร์ซ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเลยไม่ขออนุญาตจัดให้แล้วกันแต่ถ้า ผมเล่นเป็นเมื่อไหร่ผมจะอาจจะกลับมาจัดให้คุณผู้ชมได้ดูนะผม โอเคงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับอย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเค goodbye จ้าบ๊ายบาย